โอ้บรรยากาศบ้านแม่แชมป์นะคะเนี่ย โอ้เดี๋ยวค่อยมาเอาอาหารเม็ดให้หมา สวัสดีค่ะทุกท่านนะคะ ปาดหน่อไม้ขึ้นมาหลายแท้
ที่กินเบิด
แต่แต่ว่าจะบ่ค่อยให้มันออกลายมันบ่ จะจะตัดตัดออกบ่ให้มันมันเกิดลายมันบ่
บ่ให้มันมีต้น
แม่นแม่นแม่นทั้งนั้นมัน
เพราะว่าซ้ำนี้มันก็หลายแล้วมันสิบังแสงอาทิตย์แล้ว
แม่น แม่น เดี๋ยวให้เอาเอาไปกินเด้อมันนี่ เดี๋ยวมาดามจะเอาไปกินดอกมันนี่เด้อ เบิ้งหน่อไม้พ่นค่ะ ปาดหน่อไม้ หน่อไม้บ้านแม่แซมนะคะนี่ สวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ ปาดหน่อไม้บ้านแม่แซม ของดีค่ะ ปาดหน่อไม้ เฮ้ย คอยจะเอาไปแกงมานี่ละ เป็นลูกพี่ล่ำหลาย หวาน พี่น้องใหญ่บ่ ใหญ่แห้ง โอ้ ก็ได้ไปให้อยู่บ้านนั่นน่ะ ก็เกิดดีเถอะ สุดยอดเลยอ่ะ ของดีไทยอีสานคนน่ะ ใหญ่บ่พี่น้องเห็นบ่ ปาด ใหญ่แห้ง อ่อนซ่อนค่ะเดี๋ยวจะเอาไปกินค่ะเพราะบ่ห่วงดอกเพราะว่ามันหลายค่ะ เต็มกออยู่ หม้อจางเจ้าเพิ่น เพิ่นได้ปุ๋ยดีเนาะ โอ้ตัวใหญ่อยู่เด้อ งัวควายเพิ่น สวัสดีค่ะลูก โอ้เพิ่นก็หูจักความด้วยค่ะ ฮะ เพิ่นโอ้อ้วนขนาดเด้อ คืออ้วนแท้ฮะ เจ้าทำไมอ้วนจังสะอาดด้วย เนี่ยค่ะ มีไก่อยู่น้ำ มีไก่มีหมามีเบัดเฮือนเพิ่น สอนแต่หน่อไม้เพิ่น ใหญ่ไหมคะใหญ่ไหม โอ้ใหญ่แฮง ใหญ่หลาย บ้านเขาไม่เคยมีอันใหญ่ๆในนี้ มีแต่อันน้อยๆนี่เลย ไปก่อนนะจันเจ้า เดี๋ยวมาใหม่ รถถอกรถไถเพิ่น เพิ่นใช้พลังงานนะคะแสงอาทิตย์เนี่ยนะคะที่นี่ เพราะว่าที่นี่ไฟฟ้ายังไม่ถึงเด้อค่ะ มีแต่ธรรมชาติบ้านเพิ่น มีกล้วยต้นกล้วยมีสระ มีหนองน้ำนะคะ อุดมสมบูรณ์ค่ะ โอ้มาเขาเอิ้นหมากยังนี่ นี่ค่ะ
นั่งติดจอ
นั่งบนซื่อๆนี่จะเจ้ามากของเขา
ลมมันพัดเนาะ
ว่านสมุนพล สมุนพลลายเด้อมามามากิน โอ้มีเมียจะหักตัดไปตองพัฒนา
ตัดไปต่อยใคร
ให้มาให้แมวตัวนะ ใช่นี่ก็ได้จ้ะ
ใคร โอ้อาหารหมา
ไปใช้เขาจะปลูกมิด
เฮ้ย
เฮ็ดยางไม่ใหญ่เดียวกัน
มา ใช่ออกมา แบบปลาแบบไม่ใช่น้ำไหม้เนี่ย
ชักยัง มามามากิน อ้าว นะ เอาเลย โอเค
หอยดงหอยดอง
เย้ยมา มาแม่ ก่อนจะต้องปวด เอา เอา
อย่ามันติดกู
เนี่ย จะได้น่ะ
โอ้โหที่ไม่มัน
ก่อนจะต้องก็ไม่กับนี่
โอ้ยหมากับพลึก อันนี้ยังไม่กินกับยังนี่
โอ้ความสุข ไม่ยัง
มาม่าเจ้านี่
มาม่าใครเอาเมื่อเอาเมื่อบ้าอ๋อนั่นกับส้มตำแต่นั่นน่ะ
ฮะ
ส้มตำเด้มันบ่มี
อันนี้
แม่น
โอ้มีซ้ำ
ว้ายเยอะเยอะ
บ่ไปให้ใต้เพิ่นบ่ต้องไปใต้
บ่บ่มันมีอยู่
ลูกชายเรากับคนเดียวไอ้นั่นนะยังก็ บ้านน้ำแข็งเลย
อันนี้อ่ะ เดี๋ยวขึ้นมายิงแค่ แน่นมา
มันไม่เคยกินเลย
ไม่เคยกินโอ้ยไม่เคยนะลุงอ่ะ
เออ
มานะเอาไว้ใช้นี่บ่
พูดเด้อ จะไปนั่งพูด
ดังมัน
อ่ะ
เรียบร้อยนะคะ
งานทุกคน
ไปไหนเราก็จะมีมิตรภาพนะคะ
แพนด้าของตัวเองก็มีอยู่ตรงนี้ไม่มากินกินไม่เป็น
อันนี้ ไม่กินเนาะ
กินไม่เป็นเหรอ
กินเลย
น้ำอยู่ถังดู
น้ำอยู่ทางดำ
ปวดมีความสุขหลายกับการกิน เอากินเลย นำหน้าไปก่อนเลย อีกหนึ่งนาทีนะคะ
ลวกมาม่ากินกระตำมะหุงเลย
ไปสนใจมา เดี๋ยวอย่าทะเลาะกันลูก
กูได้กินเขายังได้เนาะป้าไม่ได้เนาะ
ไม่ได้มีกับเขา
หนูเป็นยังเหรอ
รอบหน้าก็สิใกล้ใกล้หน้าเข้าสิ
เก้าบาทเลย
สี่สิบ
ให้แม่แซมบอกดอกตู้บอกดอก
มาเด้อมากินส้มตำบาดนี้ มากินส้มตำนะคะบาดนี้เด้อ
มาออกมา
สละเวลาแล้ว พอได้เวลา
กระดาษมา
กินแล้วเหรอกินแล้ว
เอาเอาก๋วยเตี๋ยวเราไปกิน น้ำตาลก็อยู่นู่น
เอาไฟองค์เด้มันนี่อยู่ก๋วยเตี๋ยวห่อหนึ่ง
บอ
ก๋วยเตี๋ยวเนี่ย
ก๋วยเตี๋ยวมันผสมแล้วกินเลย
ให้เพื่อให้ลูกชายเจ้าเลย
บ่ลูกไส้ถุงนึงนี่สองถุงน่ะ
เมื่อให้ไปได้ฮัลโหล
โอ้เราบ่กิน
เจ้าที่กินก๋วยเตี๋ยวบ่
ไม่บ่ได้นะ
ก็แล้วก็จะกินส้มตำนะกินแล้วไอ้องค์นั่นนะ
บ่บ่บ่
ฮะ
โอ้ยลมแห้งขนาดเลย
โอ
เนี่ยมันมือ้เลย
มันเย็นเย็น
โอ้ย
ครอบสุดที่การได้บาทของที่ก่อน
ทอดปลากัน ทอดเรือทอดปลากัน
บาทยังไงก็
บัดนี้
คู่สุด
ของสุดมาขึ้นมาแต่องค์มานั่งตรงนี้เคยไปนั่ง
สุดของสุด
มามา
ตรงปี
ตังตังได้ลมมันพัดอยู่ที่
มามากินน้ำกัน
เออนี่เด็กกระติบเข่า
นี่
ขออนุญาตกินก่อนนะคะ
มาแล้ว
คลิปนี้จบ ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ อยู่ดีไม่แห้งนะคะ กราบขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่มาชมคลิปมาดามเมืองโพธิ์นะคะ
เดี๋ยวเอามาสั่ง
สวัสดีค่ะ
แบบแซ่บเผ็ดแซ่บเผ็ด
เอามันครบ
แซ่บเผ็ด
แปดนาทีแล้วเฮ้ยเรามาเกิดแต่ว่า
ได้ได้สุด
เมื่อกี้ จะได้ไร
นั่งกินได้
เมื่อกี้นั่นอันนี้ตกอยู่อยู่นั่นอันนึง
นี่ยัง ตะเกียบ
จะจะเห็ดตกคอยคาดเก็บ
ตกเหรอ
แซ่บ แซ่บ
เผ็ดมากเลย
มันครบแปดชั่วโมง ได้นี่หรือเปล่า
เดี๋ยวใส่น้อยนึง
เสียบของตัว
ใส่ใส่น้อยนึงใส่
เธอจะเอาเหรอ เป็น
โอ้ยลมพัดอย่างรุนแรงเลยนะคักเลย
โอ้ ย
ระดับ